สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกคนเด้อ สมองสบอด
โอ้ยดังเลย
<laughs> กำลังเก็บบางอย่างบ่
เก็บบางอย่าง
สวัสดี FC ทุกท่าน บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าอยู่ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวไลเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาใส่บาตรพี่น้องเอ้ย วันศีลวันพระ ลงใส่บาตรหยาดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรพี่น้องเอ้ย พระเพิ่นกำลังเก็บบางหญ้าพี่น้อง บางหญ้าหลาย คนกำลังหลั่งมา <laughs> ขาวเปิ้นเวิน ห้องหน้าเราขาว พออยู่ลุ่มก็มีพี่น้อง
โอ้ย ไอ้เปิดลงแม่ เคยมาก็ได้จะมา โอ้ย ไปลง ลงแม่ พุด พุด พุดไปแม่ อีร้อยห้องไปมามึงนี่
ได้ ได้
เอาไป ไป
น้องมิวมา มากับไผ
เขาอยู่หั่นแหละ นั่งลง
ว่าตาไปซื้อขนม แต่ว่าเอาขนมให้ เอาให้พุ้นละห่อ นี่ พอดีไปใส่เลย ก็ยังอยากใส่ของเจ้าของ เจ้าของก็อยากซื้อ โอ้ ให้ แต่เดี๋ยวบ่มีใครมา
นั่งอยู่ดีๆ
ใส่บาตรข้าวเหนียวพี่น้องยามมื้อเช้า วันศีลวันพระ
เห็นบ่ขี้ เห็นบ่ตามใจลงท้อง
อย่าพอลงท้องบ่
อย่าพอลงท้อง
คนฉีดวัคซีนบ่จัก
ลงท้อง
อย่าพอว่าท้องเสียเพิ่นว่า คนกำลังหลั่งมาพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ชาวบ้าน บ้านนาบ่อเฮา ของยาพอท้องลงท้องค่ะ ท้องยาพอ
ผมสั่งได้เห็นมา
เอาขึ้นมา
มาไม่ใช่ มาพอนะ มาเนี่ยเด้ ท้องไปสาวไป
มาเลยพูดไป
มาแล้ว
แล้วพอ
แล้วพอลงท้องแล้วพอท้องเสีย
เพราะว่าแต่เมื่อคืนเว้นได้บอกมีเสียงโทรศัพท์เราก็มาว่า
พูดบ่โทร เมื่อ
ฮะ
พูดบ่โทรคุณเมื่อ
โอ้หันหักป้าบ่ได้ว่าได้มันหักก็ว่าออกมาซัก บอกกับ บอกสิ มือเศร้านี่ว่าได้บอกเตี้ยบอกไปโอ้หมอว่าลงสองบ่ได้บอกไหนขอฉันมันไป
เจอขนมบ่
เอามาแล้วขันนะติ โอ้ย
ไปนั่งขวาหัวเลยนั่ง
เอาไปใส่คุณนายพระ บูชาพระขันมาไป
มาเด้อพี่น้องมาใส่บาตรหยาดน้ำวันศีลวันพระ ล้างบาปล้างกรรมล้างเวรล้างกรรมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาบุญมานำกันเด้อพี่น้องเด้อ หมดเวรหมดกรรม ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าได้มีเด้อพี่น้องเด้อ เฮงๆรวยๆทุกผู้ทุกคน FC ทุกท่านที่น่ารักทุกคน บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศ
เราก็มาเนาะ
ยายเฒ่าเพิ่นก็มาพี่น้อง อิหยัง พี่น้อง โอ้ ตาตาก็มาพี่น้อง ใส่บาตรพี่น้องเอ้ย กำลังแบ่งสมบัติกัน คนหลายพี่น้อง
เนาะ ถือว่า เดือน 9เนาะ ถือว่าเพ่งและเดือน 9
ตอนนี้กำลัง
ถือว่า
เสียงยั่วๆพี่น้องวุ่นวายกัน
คนชลทาไม่ได้ ตกหัวลง เขาก็ให้น้ำถือว่าแห้งเหี่ยวไปน้ำเนาะ แก้ผู้ตกแล้วทุกห้องมาเอาปีกายว่ามันหนักปีนี้ไปแห้งหนักกว่าปีกายเนาะ จักอะไรยาพี่น้องบ้านเฮาเนาะจักโรคโควิดโควิดจักพยา ที่ว่าจมหยา
บ่าวตาเพิ่นกำลังไปใส่บาตร
หลาย บาดนี้ฝนบ่ตกอีก แต่ว่าพวกเฮานี่ถือว่าประสบภัยแห้งแล้ง ในเรื่องยาเนาะ พวกเฮาก็สู้ทนกันไป ในยังต้นตอเลยมันเว้าเรื่องสุขภาพก่อนพี่น้องบ้านเฮาเนาะ ใน โรคภัยไข้เจ็บมันหลาย พวกเฮาก็ต้องป้องกันเนาะ รักษา โดยเฉพาะลูกหลานของเฮานี่แหละเนาะ บ่อยากให้ไป เที่ยวไปหั้นไปนี่แหละเนาะ รักษา คันเฮารักษาได้ วิด คันรักษาบ่ได้มันก็เกิดเนาะ อันนี้จะมาให้พ่อกันรักษาเด้อ พี่น้องบ้านเฮาเด้อ รักษาเอาเนาะ
ลูกหลาน
บ่ให้ไปหั้นไปนี่ เพราะว่ามันโรคใกล้เข้าใกล้เข้าเนาะ การส่งข้าวส่งปลา การติดต่อพัวพัน บ่แม่นเกลียดชังกันดอกเนาะ รักษาความห่างไว้เนาะ อันใดก็แม่นลูกหลานเฮานี่แหละ มากันเนาะ มันผู้อื่นผู้ไกลดอก แต่ว่าพวกเฮาก็ต้องย้าน
ยุบเลยทั้งหมด
พุ่นแหละ เพิ่นว่านับแต่เงินพุ่นแหละ เพิ่นว่าบ่ให้ใช้
บ่าวตายุบเลย
เงินคำ
บ่าวตายุบออกแต่บาแล้วบ่ บ่าวตาหลักของยาพ่อ บ่แม่น
ฟังข่าวเนาะ
นี่
หมากลำไยของไทย
เอาใส่แล้ว ใส่แล้วเลยเด้
โรคโควิด แก๊สตัด รู้จักเนาะ เนาะ ฟังข่าวมื้อใดก็
ดอกคันบักบิง
มื้อใดก็ฝนลดลงโย
ฮะ
ไปเฮ็ดได้เนาะ
ตอนนี้ก็เสียงวุ่นวายพี่น้องเอ้ย เสียงคนหลาย ถือว่ามื้อนี้คนหลายเติบพี่น้อง ขนาดมันวันพระน้อยเด้นี่
แห้งแล้งเลยเนาะ บ่เป็นหยังพี่น้องบ้านเฮาเนาะ พากันรักษาสุขภาพไว้ก่อนเนาะ
มีแต่บ้านนาบ่อ บ่มีบ้านอื่น บ้านนาบ่อเด้พี่น้องเอ้ย
บอกลูกบอกเต้าเฮาเนาะ บ่ให้เคลื่อนไหวไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ ຢ້ານເຂົາມາສູ່ຄອບຄົວເຮືອນຊານ ເມືອງ ທຸກເມືອງດຽວນີ້ເນາະ ຕາມແຈ້ງການຂອງເມືອງເนาະ ປິດເມືອງ
ບ່າວຕາລູບຄ້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເປັນເมืອງສອງຄອນ ໃຫ້ຖືໜັງສືໄປ
ເຮົາมากับนางออนพี่น้อง อันนี้คนขับรถเฮา <laughs> ບ່າວຕາใส่แล้วแหละ
ใส่แล้วแหละ
เมื่อกี้ไปลูบค้องพี่น้องๆ
ดังวงๆ
ดังวง
ลูบมือเดียวเด้อ สองมือก็หาย
ไปแล้วเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบ่าวตา ช่องสาวบัวไลเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน เอาบุญมาฝากพี่น้อง สบายดี